สวัสดีจ้า ลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอีสานสิมาเฮ็ดป่นปลาดุกสู่พี่สู่น้องกินจ้า วัตถุดิบส่วนผสมลูกอีสานก็ได้เตรียมมาพร้อมแล้วจ้า เอามาเบิ่งกันเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่จ้า อันนี้เป็นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกลูกอีสานต้มใส่น้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ต้มใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่บักขามเปียกพร้อมพี่น้อง อันนี้เป็นพริก หัวหอมกระเทียมคั่วจ้า ต้นหอมผักชี หอมแดงซอย เอาไว้ใส่ในป่นปลาป่นปลาดุกจ้าพี่น้อง ลูกอีสานใส่พริกป่นด้วยเด้อจ้า เครื่องปรุงเราก็สิมี น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้าเด้อจ้าพี่น้อง เอาไว้เพื่อบ่นัวจ้า ลูกอีสานบ่ใส่น้ำมะนาวเด้อจ้าพี่น้อง เพราะเราใส่น้ำมะขามเลยจ้า เดี๋ยวลูกอีสานสิแกะเนื้อปลาก่อนเด้อจ้า ลูกอีสานได้แกะเนื้อแกะเนื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาหนังออกพร้อมจ้า ปลาสองตัวได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กินป่นปลาทูกับผักสดเนาะจ้าพี่น้อง ผักสดจ้า ผักสดก็มีต้นหอมผักชี อันนี้ผักกาด ผักกาดหื้นบ้านเฮานะพี่น้อง แล้วก็มีใบสะเดาสดจ้ะพี่น้อง ใบสะเดางามๆพี่น้อง มีหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ต้มจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีดอกหอมจ้ะพี่น้อง กินกับป่นปลาดุกเนาะจ้ะ มีแตงกวา เอาเดี๋ยวเรามาลงเรามาลงมือตำป่นกันเลยเนาะจ้ะ ใส่พริกลงไปเลยจ้ะพี่น้อง พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วนะจ้ะ อันนี้ผงนัวด้วยจ้ะพี่น้อง ลูกอีสานใส่น้ำตาลนิดนึงด้วยจ้ะ ตัดเค็มพี่น้อง แล้วก็ตำพริกให้ละเอียดเลยพี่น้อง ตำพริกให้ละเอียดเลยจ้ะ ลูกอีสานใส่ผงนัวลงไปเพราะมันสิเฮ็ดให้ตำง่ายพี่น้อง มันบ่กระเด็นจ้ะ สิใส่เกลือมันก็สิเค็มเนาะจ้ะ เลยใส่ผงนัวแทน ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า เนื้อปลาดุกที่เฮาแกะไว้จ้า ลูกอีสานซื้อมาโลนึงได้สี่โตจ้าพี่น้อง แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยจ้า บางคนก็มักตำละเอียดบางคนเพิ่นก็มักหยาบๆเด้อพี่น้องเรื่องป่นปลา เอาตามที่เราชอบเลยจ้ะ ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เอาน้ำต้มปลาร้ามาใส่เลยจ้ะ น้ำต้มปลาร้าที่เราต้มปลาดุก ในน้ำต้มปลาร้านี่ลูกอีสานใส่บักขามเปียกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ต้มตะไคร้ใบมะกรูดใส่พร้อมพี่น้อง สิได้บ่คาวจ้ะ เอาคนเบิ่งบาดนี้ ชอบชอบน้ำน้อยน้ำหลายก็อันกะเอาเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวลูกอีสานใส่น้ำอีกหน่อยนึงจ้าพี่น้อง มักน้ำหน่อยน้ำหลายเฮาก็กะเอาจ้า เอา ลูกอีสานเอาน้ำแค่นี้ก็พอเลยจ้าพี่น้อง ลูกอีสานใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึงจ้า สองช้อนเลยพี่น้อง คนให้เข้ากันเลย เอาทีนี้เราก็ชิมรสจ้ะ บ่ทันนัวพี่น้องเดี๋ยวลูกอีสานสิเติมน้ำปลาร้านิดนึงจ้ะ ถ้าพี่น้องชอบเปรี้ยวก็บีบน้ำบักนาวด้วยจ้า แต่พวกป่นพวกน้ำพริกลูกอีสานบ่ชอบเปรี้ยวจ้ะ ใส่น้ำมะขามหน่อยเดียวก็พอ ชิมอีกหน่อยจ้ะ แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ต้นหอม ต้นหอมผักชี แล้วก็หัวหอมแดงที่เราซอยไว้จ้ะพี่น้อง คนให้เข้ากันเลยจ้า เรียบร้อย น้ำพริกปลาดุกเฮาพี่น้อง ป่นปลาดุกหรือว่าน้ำพริกปลาดุกเนาะจ้ะ มักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆจ้ะ พี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยเนาะจ้า ตักเสิร์ฟกันเลยจ้าพี่น้อง ป่นปลาดุกจ้ะ ป่นปลาดุกหรือน้ำพริกปลาดุกเนาะจ้าพี่น้อง เรียบร้อยจ้าพี่น้องน้ำพริกปลาดุกเฮา ป่นปลาดุกหรือน้ำพริกปลาดุกเนาะจ้ะ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวห่อนๆแล้วก็ผักสดจ้ะ ผักสดก็มีหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง มีดอกหอม แตงกวา ผักชี ต้นหอม ผักกาดหินพี่น้อง ผักสะเดาจ้ะ ผักสะเดาก็งามงามพี่น้อง หน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ต้ม มาจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำลูกอีสานกาญจนบุรีจ้ะ คลิปนี้ลูกอีสานก็ไว้ซ้ำนี่เนาะจ้า ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ลูกอีสานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานกาญจนบุรีนำแน่เด้อจ้า ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงกันทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ